ครูและนักเรียนโรงเรียนบึงไฮโนนสว่างวิทยาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์กว่า 50 คนถูกส่งโรงพยาบาลนะครับหลังจากรับประทานอาหารกลางวันในโรงเรียนก่อนที่จะท้องเสียและอาเจียนครับ แพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยกันปฐมพยาบาลครูและนักเรียนโรงเรียนบึงไฮโนนสว่างวิทยาอำเภอกำมะลาไสยกว่า 50 คนที่มีอาการท้องเสียและอาเจียนหลังจากกินอาหารกลางวันของโรงเรียนนะครับ นายกิตชนจันทคัตผู้อำนวยการโรงเรียนบึงไฮโนนสว่างวิทยาระบุว่าช่วงเที่ยงของวันที่ 17 พฤศจิกายนโรงเรียนทำอาหารกลางวันเป็นข้าวมันไก่ซึ่งมีนักเรียนและครูร่วมกันรับประทานจำนวน 150 คนก่อนจะได้รับแจ้งจากผู้ปกครองว่ามีนักเรียนปวดท้องและอาเจียนถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลจำนวนมาก เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากวัตถุดิบที่นำมาทำอาหารหรือน้ำจิ้มข้าวมันไก่ โดยขณะนี้ส่งตัวอย่างอาหารไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วครับ